สวัสดีค่ะทุกคน พี่โยมาเปิดรับนักเรียนนะคะ คอร์สออนไลน์ของเราคือ เก้าสิบแปด บาท เป็นคอร์สช่วยชาติเลยใครที่ยัง คิดว่าตัวเองจะพัฒนาได้ แล้วก็ไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้มาเรียนคอร์สนี้นะคะ มันจะทำให้คุณรู้อะไรบ้างในคอร์สนี้ เราสอนกันนะคะ ห้า วัน ห้า คอร์สนะคะ ราคาแค่ เก้าสิบแปด บาท เราจะสอนอะไรกันบ้าง หนึ่ง ในเรื่องของการทำเพจ หก เสาเข็มหลักเพจมีอะไรบ้าง เราจะได้เรียนในคอร์สนะคะ สอง การยิง ad โฆษณา ปูพื้นฐานให้เราตั้งแต่อนุบาลจนถึงระดับ advance คุณอยากรู้หรือไม่มาเรียนกันนะคะ ข้อที่สาม คุณจะตกแต่งภาพหรือวิดีโอผ่านแอปที่แม่ค้าออนไลน์ทุกคนมีกัน เพราะฉะนั้นเราโหลดแอปมาแล้วเราก็พัฒนาตัวเองในการต่อยอดจากแอปพลิเคชันต่างๆ ที่แม่ค้าออนไลน์เขาใช้คุณจะได้เรียนทั้งหมด ในส่วนของ คอร์สที่สี่ TikTok ค่ะ TikTok Marketing เป็น TikTok น้องใหม่ที่มาแรง เราจะได้เรียนรู้กับกูรูที่มีผลลัพธ์จริงในเรื่อง TikTok เราก็จะได้เรียนนะคะ ส่วนของ ไอ จี ไอ จี คืองานขายภาพ ไอ จี Marketing คุณจะได้เรียนกับกูรูที่มีผลลัพธ์ในเรื่องของ ไอ จี ซึ่งเราจะมีความรู้ตรงนี้ไปปรับพื้นฐานการใช้เพื่อให้เราก้าวเข้าไปเป็นนักธุรกิจออนไลน์กันเยอะๆนะคะ มาเรียนกันได้นะคะ เก้าสิบแปด บาทติดต่อทักแอดมินหรือโค้ชโยมาได้เลยนะคะ